สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิวพาพี่น้องนะจ้ามาเก็บดอกอันดอก hyldeblomst จ้าพี่น้องจ้าอันดอกนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดอ่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำอ่าน้ำหวานอ่ากินหรือว่าเอาไปเฮ็ดกับอันไปเฮ็ดอันอิหยังอ่ะเขาเอิ้นเอาไปทอดไข่ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็อันอ่าเอาไปเฮ็ดชุบแป้งทอดก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิวสิเก็บไปพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวอิวสิเอาไปอันเฮ็ดกินกับทอดไข่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่า เพิ่นก็เริ่มเซียน เพิ่นก็เริ่มสิพากันโปรยจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นนั่นพากันบานโดนแล้วจ้ะเบิ่งมีจ้ะอันดอกงามๆอ่ากะบ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าการนั่นก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าแต่ว่าอิ๋วกะยากแม้จ้ะพี่น้องจ๋าเทิงอันบางหันกะอันแอบแอบเมื่อบ้านสองอาทิตย์ไปอันไปเมืองไทยสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาอ่ากลับมาก็เริ่มเฮ็ดงานเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็เมื่อย <laughs> บ่ได้บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยแต่ว่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิเริ่มอ่าเดี๋ยวสิเริ่มมาเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิมาเริ่มต้นใหม่อ่าตอนนี้อิ๋วก็เริ่มปลูกผักจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็เริ่มลงผักแล้วเดี๋ยวสิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าอิ๋วปลูกผักอีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมเอาไปใส่แจกันก็สิงามเด้อนี่ว่าเอาใส่แจกันถิ่มไว้เถียงนาหน่อย นี่พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันได้แจกันหน่อยนึง แล้วก็อันคันสิเอาไปใส่ไข่อิวว่าอิวสิลองทอดไข่แล้วก็ใส่อันใส่ทอดไข่เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะอิวว่ามันนั่น มันน่าสิแซ่บเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาไปชุบแป้งทอดเพิ่นกะ เพิ่นเอาไปชุบแป้งทอดเพิ่นกะเฮ็ดแหมมันก็แซ่บแหมอิวว่าอันใส่ทอดไข่ก็สิแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ยเอาพอแล้วไปพี่น้องจ้ะเดี๋ยวไปอันเข้าครัวนำอิวเนาะ